สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกคนที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ สิบนาฬิกาหกนาที นะครับนี่ฮะโอ้โหคนนั่งรอหลวงตาบุญชื่นกันตลอดแถวตลอดแนวเลยนะฮะ มานี่ฮะภาพบรรยากาศเนี่ยขณะนี้ผมอยู่บริเวณ ด้านหน้าของ โรงเรียน วัดลางเสน่ห์นครจันทร์นะครับวัดลางเสน่ห์นครจันทร์นะครับนี่ก็นักเรียนนะฮะโอ้โหคุณครูพานักเรียนมานั่ง กราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นกันตลอดแถวเลยนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับเช้าวันนี้นะฮะ
น้องน้องก็ยังขึ้นไปให้ใกล้
แนวนี้ถ่ายแนวนี้อย่าไปถ่ายตรงๆท่านถ่ายแนวนี้ นะครับนี่ อ่า พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วลูกพอแล้วเออเดินมาหน่อยอ่าพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขยับหรอกไม่เป็นไรอ่า นะครับได้แล้วได้แล้วเอาละอ่ายกเลยลูกยกเลยยกถวายเลย อ่ายกสองมือเลยลูกยกสองมือนะยกสองมือ ยกสองมือยกสองมือ นี่ฮะขณะนี้หลวงตาบุญชื่นนะฮะท่านก็ เดินผ่านด้านหน้าของโรงเรียนวัดลางเสน่ห์นครจันทร์นะฮะตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับนี่ อยู่ในเขตสวนผึ้งแล้วนะฮะ โอ้นี่แล้วนักเรียนนะฮะทั้งครูทั้งนักเรียนเด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะมานั่งรอกันนะครับกราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกันยกมือลูกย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 กสองมือเลยนะยกอ่ายกน้ำถวายหลวงตาเลยลูก ยกเลยอ่ะยกเลยคุณครูบอกเด็กยกเลยจ้ะน้ำขวดเล็กๆยกได้เลยนะคนละขวด ยกเลยจ้ายกสองมือเลยโทรศัพท์เอาวางก่อนนะวางโทรศัพท์ก่อนคุณพ่อสวัสดีครับ นี่ฮะอยู่กันเขตอำเภอสวนผึ้งแล้วนะฮะ โอ้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านวางโทรศัพท์ก่อนเมื่อกี้ก็บอกแล้ว นะครับวางโทรศัพท์ก่อนเลยจ้าท่านไม่เคาะให้นะ ถ่ายแล้วออกเลยพี่ถ่ายแล้วออกเลยพี่ถ่ายแล้วออกเลยท่านเดินอยู่ท่านเดินด้วยเออถ่ายแล้วออกซูมเมาซูมเมาเอานั่งเลยไม่เหมาะไม่เหมาะนั่งก่อนผู้หญิงเออนั่นแหละ จ้าโอเค อนุโมทนาบุญนะฮะกับทุกท่านนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะครับ มานี่ฮะ เข้าเขตอำเภอ สวนผึ้งนะฮะคุณครูเดินเลยจ้าเดินเลยบางกล้องจ้าคุณครูจ๋าอ่าขอบคุณค่ะ อ่าท่านท่านไม่ได้เหยียบผ้านะขยับมาหน่อยท่านไม่ได้เหยียบผ้า อ่า เออนั่นแหละนั่นแหละ ยกอ่าผ้าออกนะจ๊ะท่านไม่เหยียบจ้ะท่านไม่ได้เหยียบผ้านะเดี๋ยวท่านลื่น ท่านเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านลื่นนะยกสองมือเลย
ขอเลยเนาะ
คนท้องยกเลยจ้ะยกยกเนี่ยอ่ะยกสองมือเลยยกสองมือเออนั่นแหละประเคนของพระยกสองมือด้วย
โทรศัพท์คุณครูโทรศัพท์
วางโทรศัพท์ก่อน ยกดิจ้ะไม่ยกประเคนของแล้วจ้ะน้ำด้วยจ้ะเออยกไว้ ก็เอานมไว้บนน้ำแล้วก็ยกเลยนั่นแหละนั่นแหละเออเอานมไว้บนน้ำนะครับ
จับไว้ก็ได้ถ้ายกไม่ไหวเนาะ สาธุครับผม คุณพี่ยกเลยไหวไหม
อ่า
คุณน้ายกเลยยก
โอ้โหนี่ฮะ
ยกน้ำประเคนถวายเลย
สามเณรพราหมณ์ก็ยังเดินอยู่ ถ่ายแล้วเดินแล้วนะครับถ่ายแล้วเดินเลยยกสองมือน้ำน้ำข้างล่างไม่ถวายเหรอ
ได้
เออถวายน้ำข้างล่างด้วย
อ่า จับไว้เลยยกไม่ไหวจับไว้นะครับยกไหวยกนะครับเนาะ
ยกเลยยกเลยจ้ะยกยกขึ้นเลยจ้ะไม่ต้องรอจ้ะ
ยกขึ้นเลย อันนั้นไม่ต้องยกนะครับเนาะหลายแพ็คแล้ววางไว้เลยวางซ้อนๆกันนะครับเนาะ
อ่า เอาวางไว้แล้วมือแตะไว้อ่าเอามือจับไว้สองมือนั่นแหละอ่าจับสองมือไว้เดินเลยพี่พี่เดินเนี่ยเดินเนี่ยขวางท่านเดิน
สาธุครับ
เดินอ่าไปยืนขวางท่านท่านจะเดิน
จะจะขวางขวางทางหลวงตาก็เดินนะครับ
เอาโทรศัพท์ออกครับโทรศัพท์ออกเลยที่ตั้งเอาวางโทรศัพท์นะท่านท่านไม่เคาะให้ท่านไม่เคาะให้เอาผ้าเก็บเก็บครับพี่พี่ท่านไม่เหยียบพี่เก็บเก็บเลยครับเก็บเลยพี่เอาผ้าเก็บเลยจ้ะเออนั่นแหละครับ
ยกของประเคนถวายนะครับ ถวายของยกของขึ้นนะครับการถวายของนะครับเนาะ ท่านผู้ใจบุญทุกท่านนะครับเนาะยกขึ้นประเคน
ยกเลยนะครับท่านไม่เหยียบผ้านะขอโทษด้วยนะ อนุโมทนาบุญนะฮะ ขณะนี้เราอยู่ในเขตอำเภอสวนผึ้งนะฮะจังหวัดราชบุรีนะครับเข้าเขตอำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปทางวัดชัดป่าหวายนะครับแล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ในขณะนี้นะฮะ สิบนาฬิกาสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับมาฟ้าครึ้มนะฮะวันนี้แดดไม่ร้อนนะครับ โชคดีจริงๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าภาพบรรยากาศนะฮะหลังจากที่หลวงตาบุญชื่นท่านเดินไปแล้วนะครับน้องๆหน่วยกู้ภัยก็จะมาช่วยกันขนน้ำนะฮะขนมนมเนยต่างๆเดี๋ยวเอาไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นมูลที่ปฐมบรมราชานุสรณ์นะฮะของจังหวัดราชบุรีนะครับ มาช่วยกันยกน้ำนะครับขึ้นรถนะครับ นี่ฮะโอ้โหได้ครึ่งคันรถแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่ฮะต้องขอบคุณมากๆนะฮะหน่วยกู้ภัยนะครับปฐมบรมราชานุสรณ์จากราชบุรีนะครับแล้วก็มีเจ้าที่อปพลด้วยมาช่วยกันโบกรถโบกลานะฮะ ภาพบรรยากาศสดๆนะครับเช้าวันนี้นะฮะ ก็อยู่ในเขตอำเภอสวนผึ้งแล้วนะฮะเขตอำเภอสวนผึ้ง ตรงนี้ตำบลอะไรฮะเนี่ย รู้ไหม ตำบลทับเคย
ถ้าเคยถ้า
ทับเคยนะ
ถ้าเคยเฉย
ท่าเคยโอเคตำบลท่าเคยนะฮะอำเภอสวนผึ้งนะครับอ้าว นี่ฮะเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ มานี่หลายคนหลายท่านถามว่าหลวงตาบุญชื่นอยู่ตรงไหนแล้วนะฮะก็เอ้า นะครับดูนะเพิ่งผ่านโรงเรียนมาเมื่อกี้นี้นะครับ อยู่ตำบลท่าเคยนะฮะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีแล้วก็กำลังจะเดินธุดงค์เข้าไปพักชั่วคราวที่บริเวณวัดชัดป่าหวายนะฮะเหลือระยะทางอีกประมาณห้ากิโลเมตรนะฮะ คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะครับเดี๋ยวคงต้องหยุดเฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ สิบนาฬิกาสิบสองนาทีฮะและนี่คือทั่วไทยนิวดูฟรีไม่มีโฆษณาดูทั่วไทยนิวสวัสดีทุกท่านครับ